Создаю этот лед, но я сам же на нем и упал.
โอเคครับก็สวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับผมต้อนรับเข้าสู่ช่อง Skipper Gamer นะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับเกม Free Fire นะครับผมก็คือพี่ได้เติมเพชรมาแล้วนะครับผมนี่นะครับผมมันจะได้รับท่าทางของคาบุกินะครับผมนี่ท่านี้โคตรเท่เลยครับน้องๆก็จะเป็นท่าประมาณนี้นะครับ พี่ชอบท่านี้มากเลยน่าจะเท่กว่าท่าฟาร์มาอีกนะครับก็จะมีของ ชุดคาบุกินะครับผมที่เข้ามานะครับเดี๋ยวเราไปร่วมเล่นกิจกรรมของคาบุกิกันเลยนะครับ นี่ โคตรเฟี้ยวอันนี้จะเป็นปืนของทางด้านของฟาร์มาสนะครับที่อัปเกรดเป็นคาบุกิ อย่างเท่อะ เอ๊ะ คาบุกิ โคตรเท่ ว้าว โอเคเจโลอ๋อมันในตู้สุ่ม8ทีการันตีนะครับผมแต่ <sighs> เนี่ยโอเคครับผมก็คือพี่มีแล้วนะพี่ก็จะก็9เพชรนี่ก็คือไม่ออกต้องเหมาตู้แน่นอนอันนี้นะพี่รู้อยู่แล้วนะครับผมพี่จะเอาดีป่าวะ <laughs> ก็ทางด้านของตู้สุ่ม9เพชรน่าจะหมดตู้นะครับผม เราไปดูทางด้านของกิจกรรม นี่นะครับผมกิจกรรมสืบสวนตำนานอสุรกายสมุไรเลือดแดงนะครับผมก็คือทางด้านของสุ่มของชุดคาบุกินั่นเองพี่อยากสุ่มของชุดคาบุกิมากกว่า skin ฟาร์มาสนะครับเพราะว่าไม่รู้ว่ามันการันตี8ทีแน่นอนนะครับแต่พี่อยากได้ชุดมากกว่านะครับคือให้หมุนหินนำโชค โอกาสน้อยนะลองหมุนไป1ทีไป โอกาสน้อยนะ ฮะ กดครั้งเดียวได้ชุดเลย กดครั้งเดียวได้ชุดคาบุกิเลยเดี๋ยวไปดูก่อน รอกันเล่นปะเนี่ย ก็มาดูที่อื่นๆนะครับ เธอ เธอ เขากดครั้งเดียวอ่ะ แค่คาบุกิออกอ่ะ โอ้ย เจมส์ครับขอบคุณนะครับก็ทางด้านของ skin ฟาร์มาสก็ดูเหมือนว่า ต้องหมดตู้นะครับผมก็คือดวงก็ไปหมดแล้วนะครับ ก็ทางด้านของตู้สุ่ม skin ฟาร์มาสนี่นะครับผมก็คือหมุน9เพชรไปจัดไป พี่ว่ามันไม่ออกหรอกนั่นไง ไป29เพชรต่อไป อ๋อได้กระเป๋านะครับ ได้ล่มนะครับผมก็9เพชรจัดไป เฮ้ยอะไรออกอ๋อทางด้านของผ้าปิดปากนะครับผม ก็น่าจะได้เหมาตู้แล้วมั้งดูทรงแล้ว เหมาตู้จริงๆด้วยเพื่อนเขาได้เหมาตู้อ่ะ เหมาตู้เหมาตู้โอเคก็นะครับผมก็เหลือตั้ง25วันเดี๋ยวเราก็จะมากดให้หมดนะครับผมต้องไปเติมเพชรเพิ่มอีกนะครับเพื่อที่จะกดให้หมดโอเคครับก็หมดเท่านี้แหละครับผมก็คือหมดไป59เพชรนะครับผมสำหรับ ชุดคาบุกินะครับผมเราใส่ให้ดู เปิดเซตแล้วก็สวมใส่เลย ก็คือทางด้านของชุดคาบุกินะครับก็หมดไป59เพชรนะครับผมน้องๆหมดกันกี่เพชรก็คอมเมนต์บอกพี่ไว้เลยนะครับผมกิจกรรมนี้ก็จะมาแจกท่าทางนี่นะครับผมแจกท่านี้นะครับผม เติมเพชรครบประมาณ500กว่าเพชรนะครับผมพี่ก็จะมาแจกท่านี้นะครับก็คอมเมนต์ UID มาเลยแล้วก็ทำไมถึงอยากได้นะครับผม ก็แจกนะครับผม อย่างเท่ใน TikTok ก็แจกนะครับผมสามารถไปกดติดตาม TikTok พี่ได้ลิงก์ใต้คลิปนะครับ
I'm the leader of the pack.
อย่างเท่
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっともう戻れなく。